แคลเซียมคาร์บอเนตและแมกนีเซียมคาร์บอเนตค่ะ โอ้โหเพื่อนๆดูผลงานเลยค่ะนี่ โอ้โหจากร่วงเยอะๆร่วงหนักมากค่ะดอกอะค่ะเพื่อนๆ โอ้ตอนนี้ ติดทั้งดอกติดทั้งผลนะคะ แน่นๆเต็มต้นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห ดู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  โอ้โหต้องอวดเลยค่ะต้องอวดเลยโอ้โหสูตรนี้เห็นผลมากค่ะเพื่อนๆโอ้ไม่ได้ร่วงนิดเดียวนะคะเพื่อนๆดูร่วงเยอะมากเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้กินผลนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดรดที่ชายพุ่มเลยนะคะเพื่อนๆรักษาขั้วดอกค่ะเพื่อนๆจ๋า ช่วงนี้บางวันฝนยังตกเยอะอยู่นะคะตอนกลางวันก็อากาศร้อนร้อนนะคะเป็นสาเหตุที่ทำให้พืชสลัดดอกเยอะมากๆค่ะโอ้นี่ยิ่งเห็นชัดเลย เพี้ยดำค่ะเพื่อนๆแล้วก็เจอเพี้ยไฟลายแดงเนี่ยเขาจะหงิกจะกูดหดอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆหดมากไม่สังเคราะห์แสงเลย ตัดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าตัดเลย เคล็ดลับนี้เลยค่ะเพื่อนๆด้านรถสูตรนี้นะคะ ที่ขอบกระถางเลยค่ะเพื่อนๆนี้นะคะมะม่วงติดช่อดอกแล้วค่ะเพื่อนๆติดพ่นสูตรนี้เลย ป้องกันการสลัดดอกหลุดร่วงนะคะไล่เพี้ยจักจั่นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรและวิธีสุดง่ายค่ะที่ทำให้ดอกเพียบๆผลดกแน่นเต็มต้นตลอดทั้งปีนะคะป้องกันดอกสลัดหลุดร่วงค่ะไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะพืชผักทุกชนิดงามสวยกันทั้งสวนสูตรนี้นะคะยังกำจัดมดหนอนแมลงแบบธรรมชาติด้วยจ้า เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะดอกเพียบผลดกแน่นตลอดทั้งปีนะคะวัสดุอุปกรณ์หลักหัวใจของงานครั้งนี้นะคะก็เป็นข้าวสารนะคะที่เราตำเปลือกไข่ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำตาลทรายค่ะ เปลือกไข่นะคะ กะปิค่ะไข่หนึ่งฟองค่ะน้ำยาล้างจานค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะที่มีทอรีนสูงนะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นผงชูรสนะคะ
มีน้ำซาวข้าวอยู่แล้วนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ น้ำซาวข้าวสูตรนี้ทำยังไงนะคะ เราไปดูด้วยกันเลยค่ะ
ข้าวสารนะคะที่เราใส่เปลือกไข่แล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปนะคะสองช้อนเลยค่ะ
แคลเซียมอย่างง่ายๆ มีไนโตรเจนด้วย เร่งเขียวเร่งใบเร่งยอดนะคะ นี่แม่ก้อยทำใช้ประจำเพื่อนๆดู
ไหนนะคะ มีเครื่องปั่นนะคะ ยิ่งดีนะ ปั่นได้ทั้งข้าวสารและก็เปลือกไข่เลยค่ะ
ปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลสุดง่ายหนึ่งช้อนนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ป้องกันดอกสลัดหลุดร่วงด้วยนะคะ นี่ทำให้ขั้วดอกเหนียวค่ะเพื่อนๆ ก็จะได้น้ำซาวข้าวสูตรพิเศษนะคะ สูตรเร่งเปิดตาดอก เร่งการติดดอกออกผลค่ะหนูมีน้ำซาวข้าวอยู่แล้วค่ะ เราใส่น้ำซาวข้าวลงไปด้วยเช่นกัน ใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งลิตรนะคะเพื่อนๆ น้ำซาวข้าวสูตรนี้นะคะ สามารถราดรดต้นไม้พืชผักได้ทุกวันนะคะ ต้นกล้าเล็กๆ ต้นพริกของแม่ก้อยราดรดเลยค่ะเพื่อนๆ เร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโต แต่ตัวนี้นะคะ เป็นปุ๋ยน้ำแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆดูผลงานเลยโอ้โห แตกตาดอกแบบตะพึดตะพืนแน่นต้นกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ให้เขาไปช่วยย่อยสลายนะคะ จุลินทรีย์และธาตุสารอาหารนะคะ ที่อยู่ในดินนะ ส่งสู่พืชนะคะเพื่อนๆ
นี้เลยค่ะ
กะปินะคะ มีฟอสฟอรัสสูง เร่งดอกเร่งผลได้เป็นอย่างดีค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ หนึ่งช้อนค่ะเพื่อนๆ ก็บี้กะปิเลยค่ะ ให้ละลายค่ะเพื่อนๆค่ะ ฟูต้นที่โทรมๆนะคะ กลับมาเขียวงามติดดอกออกผลอีกครั้งค่ะ ต้นไหนโดนแมลงรุมกัดเยอะๆนะคะ เขาจะป่วยนะคะโรคแมลงเขาจะเข้าต้นพืชนะคะฟูด้วยสิ่งนี้เลย คือเราต้องเร่งรากใหม่ด้วย ใส่ผงชูรสลงไปค่ะหนึ่งช้อนนี้เลยค่ะน้ำซักข้าวใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ บ้านไหนสวนไหนนะคะ มดหนอนแมลงเยอะมากๆ ไข่หนอนผีเสื้อช่วงนี้นะคะ เกาะใบมะกรูดเกาะใบมะนาวของหนูเยอะมากๆค่ะ เพลี้ยไฟลายแดงก็เยอะเนาะไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ วิธีใช้เลยค่ะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรนะคะ ใส่น้ำไปหนึ่งแก้วนะ เสร็จแล้วค่ะมาดูวิธีใช้เลยค่ะ เราก็ฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นได้ทุก สองสาม วัน ต้นไหนแมลงเยอะนะคะ ก็ฉีดพ่นติดต่อต่อเนื่องกันไปเลยค่ะนี่ต้นพริกของแม่ก้อยโอ้โหแม่ก้อยเห็นแมงหวี่ขาวยาสูบมาแล้ว ฉีดพ่นบนใบใต้ใบหน้าดินด้วยนะคะ ทุกต้นเลย
โอ้แม่ก้อยงามมากๆฉีดพ่นเลยค่ะเป็นใบอย่างนี้นะคะ ใต้ใบ หากใบพืชอยู่ใต้ใบค่ะ ฉีดพ่น ปุ๋ยฉีดพ่นตอนไหนดีคะแม่แนะนำให้ฉีดในช่วงเช้าๆนะคะ เนื่องจากช่วงเช้านะคะ พืชสังเคราะห์แสงค่ะปรุงอาหารนำไปใช้ได้เลยเพื่อนๆดู โอ้มะกรูดแม่ก้อยต้นนี้ งามมากเพื่อนๆไม่มีรอยแบบผีเสื้อกลางคืนเข้ามากัดหนอนมากัดเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหเลยค่ะ ป้องกันโรคแคนเกอร์ได้ด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยค่ะ เร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆปลูกมะเขือยาวในกระถางก็ได้กินค่ะมะเขือนี่จะมีศัตรูพืชนะคะ เป็นแมงหวี่ขาวยาสูบค่ะเพื่อนๆต้องเน้นไปใต้ใบนะคะเพื่อนๆค่ะ ผักกินใบค่ะหวานกรอบรสชาติดีนะคะเพื่อนๆโอ้โห
ฮอร์โมนสูตรเข้มข้นแบบเร่งด่วนนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักค่ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักเลยค่ะไข่มาเลยค่ะ
เร่งดอกเร่งผลนะคะ ป้องกันดอกสลัดหลุดร่วงค่ะไข่ตอกเลยฟองค่ะ เปลือกก็ใส่ลงไปด้วยนะ
อาหารของจุลินทรีย์ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปนะคะสามช้อนนะคะ เปลือกไข่นะคะ เพื่อนๆก็ไปตำปั่นมาให้ละเอียดเลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเสริมแคลเซียมให้กับต้นไม้พืชผักนะคะใส่ลงไปหนึ่งช้อนเลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังที่มีทอรีนสูงนะคะ ขวดนี้นะคะ มีทอรีนสูงถึงนะคะแปดร้อยมิลลิกรัมค่ะเพื่อนๆนี่และยังประกอบไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน บี สิบสอง และวิตามิน ซี ค่ะเพื่อนๆจ๋าป้องกันดอกสลัดหลุดร่วงทำไมเราเพิ่งรู้นะคะ ขวดนี้เลยค่ะสองฝานะคะหนึ่ง เร่งดอกเร่งผลง่ายที่สุดค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะใส่ลงไปหนึ่งช้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ปีนะคะ มีไคโตซานค่ะเพื่อนๆจ้ะนี่แคลเซียมจากกุ้ง แคลเซียมจากนี่ กุ้งทะเลค่ะเพื่อนๆเราละลายกะปิเลยค่ะทำให้พืชแข็งแรงเสริมภูมิคุ้มกันให้กับพืชค่ะน้ำซาวข้าวสูตรพิเศษของเราค่ะ สูตรนี้นะคะบำรุงพืชผักได้ทุกชนิดนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะใช้ได้หมดเลยค่ะละลายกะปิเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ ป้องกันดอกสลัดหลุดร่วงปลูกพริกนะคะ ดอกร่วงลงไปกองกับพื้นหมดเลยค่ะแม่ก้อยไม่เคยได้กินเลยปลูกมะละกอก็เห็นแต่ดอกกองอยู่กับพื้นค่ะไม่เคยได้กินผลเลยมะม่วงตอนนี้มะม่วงหนูเหลือแต่ก้านนะคะแม่ก้อยค่ะผลไม่ติดเลยใช้สูตรนี้เลยนะคะ ฮอร์โมนไข่สูตรเข้มข้นแบบเร่งด่วนใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีนะคะ เพื่อนท่านไหนนะคะ ไม่รีบร้อนอะไรนะคะ สามารถหมักไว้นะคะเจ็ดวันสิบสี่วันได้เช่นกันนะคะ เพราะว่ายิ่งหมักนานค่ะ ประสิทธิภาพยิ่งสูงมากค่ะเพื่อนๆนี่หน้าตาเมื่อเราหมักนานค่ะ เจ็ดวันสิบสี่วันค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เรามาดูวิธีใช้ด้วยกันเลยค่ะ สูตรแบบเร่งด่วนทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะ เดี๋ยวใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งแก้วนะคะ อยู่ที่สองร้อยมลนะคะหนึ่งแก้วใหญ่อะค่ะเพื่อนๆ ถังนี้นะคะสิบลิตรค่ะเพื่อนๆเทใส่ลงไปเลย บ้านใครสวนไหนมดแมลงเยอะนะคะ เพิ่มสิ่งนี้ลงไปด้วยนะ น้ำยาล้างจานนะคะ ใส่ลงไปนะคะหนึ่งช้อนค่ะเพื่อนๆและสำหรับอัตราการใช้นะคะฮอร์โมนสูตรเข้มข้นของเรานะคะสูตรนี้นะคะ หมักนานประสิทธิภาพยิ่งสูงนะคะ ความเข้มข้นก็สูงค่ะ เรียกว่าหมักนานจะเป็นกรดอะมิโนเล็กๆค่ะ เมื่อฉีดพ่นไปที่พืชนะคะ พืชสามารถนำไปใช้ได้เลย ว่าจะเห็นการแตกใบแตกยอดติดดอกออกผลได้เร็วมากๆค่ะ เพื่อนๆไปทดลองได้เลยค่ะแม่ก้อยทดลองกับกล้วยไม้แม่ก้อยนะฉีดไปโอ้สามวันค่ะ ตุ่มตาดอกกล้วยไม้นะคะเป็นตุ่มตานี่แตกตาดอกได้เร็วมากๆจากต้นโทรมๆเนี่ยเพื่อนไปดูได้เลยค่ะ ติดดอกออกผลได้ดีมากๆ ทดลองใช้ได้เลย วิธีใช้นะคะ เราใช้นะคะสามช้อนนะคะ ต่อน้ำค่ะ สิบลิตรนะคะหนึ่ง เพิ่มน้ำยาล้างจานลงไปด้วยนะจ๊ะ ให้ปุ๋ยด้วยแล้วก็ไล่แมลงด้วยค่ะ ขอสูตรไล่แมลงแบบประหยัดและก็ปลอดภัยนะคะ ต้นไม้ก็งามผลก็ดกๆแน่นๆนะคะ เป็นน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านนะคะ ก็คือขี้เถ้าหนึ่งถ้วยนะคะ ใส่ไปในน้ำสามลิตรห้าลิตร แล้วเพื่อนๆก็แช่ไว้หนึ่งคืนค่ะ เพื่อนๆก็จะได้นี่ สารโพแทสเซียม มีสารซิลิก้าซิลิคอนด้วย มีแคลเซียมด้วยค่ะเพื่อนๆ ไล่แมลงกำจัดแมลงได้ดีมากๆเนี่ยมันก็ให้เพื่อนๆดู เห็นไหมขี้เถ้าถ่านค่ะ ดีจริงค่ะ สูตรดั้งเดิมจากคุณยาย เรียกว่าพริกเนี่ยพริกจะดกเต็มต้น มะม่วงก็ดกๆแน่นๆนะคะเพื่อนๆ เราใส่น้ำด่างลงไปนะคะ หนึ่งหรือสองลิตรค่ะ ต่อน้ำสิบหรือยี่สิบลิตรได้เลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยไม่ค่อยแบ่งครึ่งอย่างนี้เลย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ มาดูที่ใช้เลยเราก็ตักเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ราดรดเลยราดรดลงดินนะคะ เป็นปุ๋ยทางดิน เพื่อจะตอบสนองภายในนะคะเจ็ดวันสิบสี่วันนะคะ เราราดรดทางดินเนี่ยค่ะเพื่อนๆรดเลยและถ้าฉีดพ่นเป็นปุ๋ยทางใบนะคะ พืชก็จะตอบสนองภายในสามวัน เจ็ดวันเลยค่ะกล้วยไม้ไม่ก้อยจากโซมโซมเพื่อนๆดูตอนนี้ เกิดอะไรขึ้น โอ้ดูดูดูเนี่ยเพื่อนๆฉีดไปแบบฉีดไปสามวันอะแบบอืมไม่ก้อยพูดแล้วก็สั่น ตาดอกเนี่ย ตาดอกของกล้วยไม้นี่แตกตาอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อนไม่ฉีดเขาก็จะอยู่เฉยๆค่ะฮอร์โมนเขาจะไปกระตุ้นการแตกตาดอกได้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ มีฟอสฟอรัสสูงเร่งเขียวใบสมบูรณ์แข็งแรง ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วย ต้นโทรมๆนะคะ ใบไหนที่แบบเป็นเน่าๆช้ำๆนะเพื่อนๆก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นสูตรนี้นะคะ ไปที่รากเลยค่ะ รากไหนแห้งๆนะคะ ก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ให้เขาสร้างรากใหม่นะ รากใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นตาตาเขียวๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนกล้วยไม้เป็นพืชที่ดูดปุ๋ยช้านะคะเพื่อนๆแล้วก็ราดไปที่วัสดุปลูกเยอะๆนะคะ ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆ กล้วยไม้โทรมๆเห็นดอกแน่นอนค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้นะคะ แล้วก็ราดไปที่ วัสดุปลูกราดลงไปที่ก้นกระถางนี้นะคะเพื่อน ระเบิดรากเร็วแข็งแรงสูตรนี้เลยค่ะ เห็นดอกแน่นอนจ้า เพื่อนดูดอกดูดอกซะก่อนโอ้ดูนี่มันก็โชว์ผลงานโชว์ผลงานเลยค่ะนี่เพื่อนๆดูโอ้โห นี่จากไม่เห็นดอกค่ะทำสูตรนี้เลยโอ้เห็นผลจริงค่ะเพื่อน ปลูกมะลิไม่เคยเห็นดอกเลยค่ะแม่ก้อยทำยังไงคะแนะนำนะคะเพื่อนๆจ๋าทางดินนะเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักได้เลยนะคะพรวนดินบ้างนะคะเดือนละครั้งแล้วก็ใส่ปุ๋ยฮอร์โมนสูตรนี้ของเราใส่ลงไปเลย นี่เลยค่ะปลูกกุหลาบไม่เคยเห็นดอกนะคะ ดอกโรยแล้วตัดแต่งกิ่งทิ้งไปและพรวนดินด้วยนะคะ มีปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยคอกนะคะ รับรองออกดอกแน่นอนค่ะค่ะ แล้วเราก็ราดรดด้วยปุ๋ยสูตรนี้เลยค่ะ หรือฉีดพ่นนะคะปลูกกะเพราไม่เคยงามเลยค่ะแม่ก้อยใบหงิกใบกูดนะคะ แสดงว่าเจอเพลี้ยไฟลายแดง หรือเจอเพลี้ยดำนะคะเราก็ตัดยอดแล้วก็ตัดดอกเลยนะคะเห็นกะเพราเหี่ยวๆอย่างนี้นะคะเขามีหนอนไปเจาะอยู่กลางลำต้นนะคะทำให้ยอดของเพื่อนๆเหี่ยวค่ะ การตัดยอดอย่างนี้ช่วยได้ดีมากๆค่ะค่ะเพื่อนๆเราก็ราดรดเลยง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ มะนาวของหนูไม่เคยเห็นผลเลยค่ะแม่ก้อยปลูกมาห้าปีแล้วแนะนำให้เพื่อนนะคะตัดยอดตัดกิ่งเลยค่ะตัดออกไปหนึ่งคืบสองคืบได้เลยค่ะเพื่อนๆเขาจะกระตุ้นการแตกใบแตกยอดใหม่นะแล้วเราก็ใช้สูตรนี้เลยอย่าลืมนะคะพรวนดินก่อนนะใส่ปุ๋ยคอกด้วยนะคะ ราดไปที่ขอบกระถางเลยใช้พุ่มใช้กิ่งค่ะเพื่อนๆราดไปเลยผลของการตัดแต่งกิ่งนะคะเพื่อนๆเพื่อนก็จะเห็นยอดใหม่ใบใหม่อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ฉีดพ่นเลย นี่ใครปลูกมะละกอไม่เคยเห็นดอกเลยหรือติดดอกแล้วดอกสลัดหลุดร่วงไปกองกับพื้นค่ะทำสูตรนี้เลยค่ะทุกคนหูดกแบบว่า ดกแน่นๆเพียบๆกันอย่างนี้เลยค่ะอ่าแล้วก็ราดสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดที่หน้าดินราดที่ชายพุ่มเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะราดเลย นี่ หนาวแล้วนะคะเพื่อนๆอ้าวใครปลูกมะละกอนะคะก็เอาผ้าถุงนะคะมารัดน้องได้เลยค่ะเพื่อนๆน้องจะได้ร้อนๆนะติดผลดกๆเลยเคล็ดลับนี้เลยค่ะเพื่อนๆนะรสสูตรนี้นะคะ ที่ขอบกระถางเลยค่ะเพื่อนๆมะม่วงก็ปลูกในเข่งได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆ ราดเลย เร่งรากเร่งดอกเร่งผลง่ายนิดเดียวทำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ดูแตกใบแตกยอดเพียบเลยค่ะทุกคน ราดรถไปที่ชายพุ่มเลยค่ะเพื่อนๆชายพุ่มอยู่ไหนชายกิ่งอยู่ไหนนะคะราดรถเลยนะคะเพื่อนๆ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนมากนะจ๊ะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะทุกคนต้นไม้ไม่งามนะคะมีข้าวสารมีเปลือกไข่ก็ทำสูตรแบบแม่ก้อยกันเลยนะคะทุกคนบ๊ายบาย ไปก่อนนะคะขอให้ต้นไม้พืชผักของทุกท่านนะคะสวยๆงามๆกันทุกคนเลยนะคะไปก่อนค่ะ